สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมเม่นะคะ วันนี้นะคะจะเป็นการทำนายดวงความรักนะคะสำหรับ คนที่เกิดในราศีกุมภ์นะคะ เป็น Birthday Reading นะคะ ซึ่งเมย์จะทำให้นะคะของคนทั้ง สิบสอง ราศีเลยนะคะ ก็ประจำเดือนเกิดนะคะ มาในคลิปนี้เป็นคิวของชาวกุมภ์แล้วนะคะ ก็ยินดีต้อนรับชาวสองด้วยนะ เปิดไพ่นะคะ พิเศษแบบนี้เมย์ก็จะแบ่งนะคะ พลังงานนะคะ จะแตกต่างจากดวงทั่วไปนะ ก็จะแบ่งเป็น สาม กองนะคะ กองแรกเนี่ยเป็นพลังงานในอดีตนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณนะคะ กับคนรักในอดีต กองที่สองเป็นพลังงานในปัจจุบันนะคะ แล้วก็กองที่สามเนี่ยนะคะ เป็นพลังงานในอนาคตนะคะ เดี๋ยวเมย์จะเริ่มคำทำนายนะคะ จากการนะคะอ่านไพ่ Romance Angels ก่อนนะคะ ซึ่งเปิดไปแล้วนะ ก็สำหรับท่านไหนที่มีวันเกิดนะคะ ในลัคนาราศีกุมเมย์ก็ขออวยพรนะ ให้คุณมีความสุขสมหวังทุกประการนะคะ สุขภาพนะคะ การงานการเงินนะคะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือความรักนะคะ ขอให้คุณนั้นมีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ เริ่มเลยค่ะ พลังงานนะคะ Romance Angels เนี่ยได้มาดีมากๆนะคะ ทั้งสามใบนะ ก็ได้ไพ่ very soon นะคะ chemistry แล้วก็ worth waiting for ตรงนี้บอกเลยถ้าเกิดว่าท่านไหนนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ค่อยดีนะคะ อาจจะเพิ่งเลิกกับคนรักหรืออะไรแบบนี้ คุณมีโอกาสจะได้เจอคนที่ใช่นะคะ คนที่จะทำให้คุณรู้สึกว่าเข้ากันได้ทุกเรื่อง แล้วก็เขาคนนี้ เป็นคนที่เหมือนกับ worth waiting for ก็คือคุ้มค่าแก่การรอคอยแน่นอนนะคะ จะดีกว่าทุกๆคนที่ผ่านมา very soon ตรงนี้ก็ชัดเลยว่าเร็วๆนี้แหละนะคะ เผลอๆอาจจะเป็นในเดือนนี้เลยก็ได้ เดือนที่มีวันวาเลนไทน์นะคะ อย่างกุมภาพันธ์นะคะ ส่วนใครที่อยู่ในความสัมพันธ์ยังไม่ได้เลิกลานะคะ ตรงนี้อาจจะหมายถึงการปรับความเข้าใจกัน chemistry อาจจะหมายถึงความเข้าใจที่เกิดขึ้นก็ได้นะคะ เร็วๆนี้ก็จะสามารถปรับความเข้าใจแล้วก็มันจะคุ้มค่านะคะกับสิ่งที่คุณได้เสียไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความพยายามนะคะ แล้วก็เวลานะคะ ที่เคยทุ่มเทกับคนรักคนนี้ ในที่สุดก็สามารถที่จะปรับความเข้าใจกันได้นะคะ ลงเอยกันได้เนาะ ก็รับพลังงานบวกตรงนี้ไว้ได้เลยนะคะ คุณต้องการแบบไหนนะคะ ก็โฟกัสไปที่สิ่งนั้นนะคะ อยากได้รักใหม่หรือว่าอยากให้คนเก่านั้นพัฒนาตัวเองดีขึ้น แล้วก็กลับมารักกันเหมือนเดิมนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มคำทำนายจากไพ่ tarot เลยนะ กองแรกนี้นะคะ เป็นพลังงานความรักในอดีตนะคะ มาใบแรกนะคะ ก็คือความแตกต่างระหว่างคุณสองคนนะคะ คู่ของคุณนะคะ แฟนของคุณไม่ว่าจะอยู่ในสถานะไหนนะคะ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีไลฟ์สไตล์นะคะ หรือว่ามีอะไรที่สำคัญสำคัญเนี่ยนะคะ ต่างจากคุณอย่างเห็นได้ชัดเลย พลังงานหยินหยางนะคะ สิงโตสีดำนะคะ แล้วก็สิงโตสีขาวเปรียบเสมือนคุณและเขา แต่อย่างไรก็ตาม ถึงจะต่างกันแค่ไหนแต่ก็เป็นสิ่งที่ขาดกันไม่ได้ นั่นก็คือเหตุผลว่าทำไมรู้สึกว่าความสัมพันธ์ของคุณสองคนมัน in in out out นะมันแบบว่าเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย ถึงแม้ว่าเขาจะทำให้เราไม่พอใจ แต่เราก็ยังขาดเขาไม่ได้ ไม่มองว่าคุณสองคนน่ะเหมือนพยายามอย่างหนักในการที่จะปรับตัวให้เข้ากันให้ได้นะคะ เพราะว่าไพ่ The Chariot ขึ้นมาในตำแหน่งที่กลับหัว สุดท้ายมันก็ต้องมีการตัดสินใจเสียสละอะไรบางอย่างนะคะ อย่างที่เมย์บอกว่าไอ้ความแตกต่างมันมีได้หลายแบบนะ มันอาจจะเป็นเรื่องของความเชื่อก็ได้นะคะ ทัศนคติก็ได้นะ ตรงนี้นี่สำคัญมากเลยคนจะอยู่ร่วมกันนะคะ ที่เขาเรียกกันว่าเข้ากันได้เข้ากันไม่ได้ แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของศีลที่ไม่เสมอกันก็ได้ค่ะหรืออาจจะเป็นเรื่องแบบเห็นชัดภายนอกเลย ชาติศาสนาต่างกันอะไรแบบนี้ระยะทางห่างกันทำให้แบบว่าต้องคบกันระยะไกลก็มีปัญหาได้หมดทุกอย่าง หรือแม้กระทั่ง มุมมองต่อความสัมพันธ์ไม่เหมือนกันก็ได้ อีกคนหนึ่งอาจจะอยากเป็นความสัมพันธ์ที่สบายๆ อีกคนอาจจะอยากแต่งงานแล้วหรืออะไรเงี้ยนะคะ สิ่งต่างๆเหล่านั้นอ่ะ มันมาถึงจุดนะคะในอดีตอ่ะ มันถึงจุดที่คุณจะต้องตัดสินใจแล้วแหละว่าจะปรับตัวไหม จะเสียสละเพื่อเขาไหม หรือว่าจะ ตัดไปเลยนะคะ แล้วก็หาคนที่เหมาะสมกับเราทุกเรื่องดีกว่า สุดท้ายมันก็มีพลังงานแปดถ้วย เมย์มองว่าคุณนะ in in out out กันนะ คือถ้าคุณคบกับคนนี้มองว่าน่าจะเคยมีการบอกเลิกหรือว่าลดสถานะไปแล้วนะคะ แล้วก็กลับมาคบกันอีกอ่ะ วนกันอยู่แบบนี้นะคะ เพราะว่าไพ่ใบต่อมาต่อจากแปดถ้วย ซึ่งหมายถึงการจากไปมันก็ได้ไพ่ห้าเหรียญกลับหัว ซึ่งหมายถึงการกลับมาง้อกัน คือพอคุณเลิกเขาก็ตามคุณกลับอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรืออาจจะสลับกันก็ได้นะคะ พลังงานอะนะดังนั้นในอดีตเมย์ก็เลยมองว่าความแตกต่างที่คุณสองคนมีอย่างสุดขั้วเนี่ยทำให้คุณสองคนแบบมีความสัมพันธ์ที่ in in out out นะคะ จะขาดกันไปเลยก็ไม่ได้นะ แต่อยู่ด้วยกันก็มีเรื่องที่แบบไม่ลงตัวนะคะ มันก็จะเป็นอย่างนี้เรื่อยมา นี่คืออดีตนะ เดี๋ยวเรามาดูปัจจุบันนะคะ เป็นยังไงบ้าง มาใบแรกเป็น The World นะคะ มีการสิ้นสุดลงของวัฏจักรอะไรบางอย่างนะคะเพื่อจะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆที่มันดีกว่า ได้พลังงานสามดาบด้วยระมัดระวังนะคะ อาอาจจะเป็นเรื่องของปัญหาระหว่างคุณสองคนโดยตรง ความขัดแย้งเข้ากันไม่ได้ ปัญหาเก่าๆที่ยังตามมา หรืออาจจะหมายถึงปัญหาใหม่ๆที่อาจจะเกิดขึ้นในปัจจุบันก็ได้ในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ถ้าท่านไหนยังไม่มีคอมมิตเมนต์ระมัดระวังเรื่องของบุคคลที่สามด้วยนะคะ มือที่สามอาจจะสอดแทรกเข้ามานะ พลังงานปัจจุบันตรงนี้อาจจะหมายถึงคุณและเขาอยากจะจบความทุกข์ใจหรือว่าความขัดแย้งก็ได้ เพราะว่าไพ่ The World มันหมายถึงการจบวัฏจักรนะคะ ตรงนี้แล้วแต่เคสไปนะ มันเป็นดวงทั่วไปนะคะ อย่างไรก็ตามถึงแม้จะอยากจบปัญหานะคะ ถึงแม้จะอยากให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นได้ทันทีทันใดเลยอะนะ แต่ก็จะต้องรอเวลาก่อนนะคะ เนื่องจากว่าไพ่ delay นั้นขึ้นมานะคะแปดคทาที่กลับหัวตรงนี้ระวังเรื่องของการ delay แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือการสื่อสารนะคะ สื่อสารแบบไม่เข้าใจกันเข้าใจกันผิดตรงนี้สำคัญมากอาจจะส่งผลให้ความสัมพันธ์มัน เลวร้ายกว่าเดิมได้ต้องระมัดระวังนะคะอย่างไรก็ตามนะคะ ไพ่ใบสุดท้ายนี้เป็นไพ่ที่ค่อนข้างจะดีเพราะว่าห้าคทาปกติถ้าตั้งตรงมันจะหมายถึงการเหนื่อยการต่อสู้ดิ้นรนพยายามนะคะหรือการทะเลาะกันก็ได้การยังมีข้อถกเถียงข้อพิพาทกันอยู่แต่พอเขาขึ้นมากลับหัวมันก็หมายถึงว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันจะเบาลงนะคะไอ้เรื่องที่แบบทำให้ไม่สบายใจอะไรต่างๆมันก็จะจบลงไปตามกาลเวลาของมันแหละตามที่เขากำหนดมาแล้วก็ความขัดแย้งก็จะน้อยลงนะโอกาสที่จะ กลับมาปองดองการตกลงอะไรกันได้นะคะมีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นมันก็จะมีมากขึ้นนะคะในปัจจุบันนี้นะคะปัจจุบันก็หมายถึงตอนที่คุณเข้ามาดูนะคะช่องเมเม่นะคะในคลิปนี้นั่นแหละนะคะคุณดูตอนไหนก็มีผลตอนนั้นนะคะทีนี้เรามาดูนะคะพลังงานในอนาคตกันบ้างดีกว่าจะเป็นยังไงใบแรกมาดีมากนะคะไพ่ราชินีถือถ้วยตรงนี้หมายถึงความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยมันเป็นความรักที่แท้จริงจริงใจนะคะไม่มีใครเข้ามาเพื่อหลอกกันแค่เข้ากันไม่ได้เฉยๆนะไม่ใช่ว่าเขาหลอกคุณคุณหลอกเขาอะไรแบบนี้นะเขาก็จริงใจคุณก็จริงใจ คนทั้งคู่อ่ะ invest ทาง emotion นะคะคือไม่ได้มีคนที่หวังผลประโยชน์และอีกคนหนึ่งรักเมย์มองว่ามันเป็นความรักทั้งสองฝ่ายนะคะที่พร้อมจะมอบให้แก่กันมีไพ่แปดเหรียญนะอดทนกันมานานนะคะ ให้และรับกันมานานบางคนเนี่ยอาจจะมีฝ่ายหนึ่งที่อาจจะพยายามมากกว่าอีกฝ่ายก็ได้แต่ไม่ได้แปลว่าอีกฝ่ายเขาไม่พยายามนะเมย์มองว่าคุณอ่ะค่อนข้างจะให้เวลาให้ความสำคัญกับความรักครั้งนี้มานานแล้วอย่างที่บอกนะคะไพ่ Worth Waiting for ขึ้นมาก็คือว่าเดี๋ยวมันจะคุ้มค่าค่ะที่คุณลงทุนลงแรงแล้วก็เสียเวลากับความสัมพันธ์ตรงนี้ไปนะคะมีไพ่ The Strength นะคะซึ่งหมายถึงการรอมชอมกัน เมย์มองว่าทั้งคู่นะคะต่างฝ่ายต่างยอมคุณก็ยอมลดอัตราตัวเองลดทิฐิลดสเปคที่ตั้งเอาไว้สูงเขาเองก็พยายามที่จะปรับตัวเพื่อคุณแล้วก็เลิกดื้อนะทั้งสองคนน่ะนะคะเห็นตรงกันว่ายังอยากที่จะไปต่อนะคะก็คืออุปสรรคไม่สามารถเอาชนะความรู้สึกรักนะคะที่คุณสองคนมีแก่กันได้แต่สุดท้ายไพ่สิบคทาก็บ่งบอกว่าเส้นทางสายนี้อาจจะไม่ได้ราบรื่นโรยด้วยกลีบกุหลาบขนาดนั้นถึงแม้ว่าทิศทางความสัมพันธ์จะไปต่อจะยังรักกันแค่ไหนนะคะแต่ก็ต้องพยายามต่อไปเรื่องของการเข้ากันไม่ได้ทัศนคติที่ไม่เหมือนกันต้องพยายามปรับไปเรื่อยๆมันจะได้ดีที่สุดนะคะเมย์มองว่าคุณพยายามแล้วแหละทั้งสองฝ่ายแต่ว่าความสัมพันธ์อ่ะมันไม่มีการหยุดนะคะคือมันก็ต้องพยายามต่อไปเพราะว่าเวลาที่เราอายุมากขึ้นเราจะโตขึ้นตรงนี้สำคัญมากเลยว่าเราจะโตไปด้วยกันหรือเราจะโตแบบแยกกันนะคะอันนี้ก็ฝากเอาไว้แล้วกันว่ายังไงตอนนี้คุณอาจจะรับเขาได้คุณอาจจะคิดว่าคนนี้แหละฉันรักฉันจะไปต่อแต่ในอนาคตก็ฝากไว้เหมือนกันว่าถ้ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงขึ้นเกี่ยวกับเขาหรือว่าเกี่ยวกับคุณอีกอ่ะคุณจะต้องแบบปรับตัวต้องพยายามนะคะที่จะทำให้ความสัมพันธ์มันไปตลอดรอดฝั่งได้เพราะบอกเลยว่าเนื้อคู่คนคุณคนนี้เป็นคนที่มีความแตกต่างจากคุณไอ้ตรงนี้มันเปลี่ยนให้เป็นหน้ามือเป็นหลังมือไม่ได้นะมันต้องใช้ความพยายามที่จะแบบคนสองคนอยากจะอยู่ด้วยกันเท่านั้นแหละนะคะความรักเนี่ยมันจะทำให้ไปกันได้นะอันนี้ก็คือดวงของคุณนะคะเป็นดวงวันเกิดนะคะของชาวกุมนะ เดี๋ยวนะคะ ช่วงสุดท้ายนี้นะคะ เหมือนเดิมนะคะ เราจะเปิด Angel Answer กันนะคะ อาจจะเป็น guideline ให้กับคุณได้ หรือว่าอาจจะเป็นคำตอบบางอย่างที่คุณต้องการจากจักรวาลนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานนะคะ ว่าจะมีคำถามอะไรไหมนะคะ เผื่อคำตอบที่เมย์เปิดมาได้เนี่ยมันจะสามารถตอบโจทย์ของคุณได้นะคะ ตรงนี้เป็นดวงทั่วไปนะคะ ก็ดูไว้เป็น guideline นะคะ ไม่ต้องไปแบบ take it too personal มากเกินไปนะอันนี้บอกเลยนะคะ อะไรไม่ดีก็ทิ้ง อะไรที่ดีเก็บไว้นะคะ หลักการดูดวงทั่วไปนะ โอเคค่ะ ขอคำแนะนำนะคะ take action นะคะ There is something better นะคะ Don't stop นะคะ มาถูกทางแล้วนะคะ สิ่งที่กำลังทำอยู่ความสัมพันธ์จะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ อยากทำอะไรก็ทำนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์โดยตรงนะคะ การปรับความเข้าใจ การยอมกันนะคะ การคุยอย่างเปิดอกคุยได้เลยไม่ต้องรอนะคะ Don't stop ทัศนคติของคุณสองคนนั้นดีแล้ว การอยากที่จะอยู่ด้วยกัน อยากที่จะปรับตัวนั้นเป็นสิ่งที่ดีไม่ต้องหยุดนะคะทำสิ่งนั้นต่อไป แล้วก็ได้ something better เดี๋ยวมันจะดีขึ้นเรื่อยๆ คุณจะมีประสบการณ์มากขึ้นในการที่จะปรับตัวให้เข้ากับคนรัก เอ่อคุณกุมส่วนใหญ่เป็นคนที่ชอบอยู่คนเดียวนะคะ ชอบทำอะไรคนเดียวเพราะคุณเก่งคุณอยู่ได้ แต่ว่าอีกใจหนึ่งคุณอยากมีคนคนหนึ่งที่มาอยู่เป็นเพื่อนคุณอะนะคะ มาเติมเต็มอะไรบางอย่างแค่นั้นเองจริง ๆ ตัวคุณอะสามารถที่อยู่ได้ด้วยตัวเองดังนั้นเนี่ยถ้าคุณอยากจะมีนะคะ ถ้าคุณไม่ได้อยากจะเป็นโสดเนี่ย คุณก็ต้องปรับตัวให้ได้ แล้วก็ยอมรับสิ่งดีๆ ที่เขามอบให้เรา แล้วก็ยอมรับสิ่งที่อาจจะขัดใจเราบ้างในบางเวลานะคะ ถ้าคุณคิดได้อย่างเงี้ยความสัมพันธ์คุณจะคบใครก็ได้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ถือว่าเป็นพลังงานบวกทั้งนั้นนะคะ ที่จักรวาลมอบให้แล้วก็อย่าลืมนะ ถ้าใครแบบตัดสินใจเลิกกับคนรักไปแล้วตอนนี้โสดจริงๆเนี่ย อนาคตอันใกล้จะมีคนเข้ามา แต่เขาอาจจะมีความแตกต่างจากคุณนะคะ อย่างที่เมย์อ่านไปตามหน้าไพ่เมื่อกี้ เขาอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์คุณร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าคุณสองคนสามารถปรับตัวเข้าหากันได้นะคะ ความสัมพันธ์ก็จะเป็นอย่างที่เมย์อ่านให้อะค่ะ อดีตปัจจุบันอนาคต แต่ว่ามันจะเป็นเรื่องที่มันจะเกิดขึ้นสำหรับคุณใครคนไหนที่โสดนะ อันนี้ก็สามารถจะ resonate ได้เหมือนกันนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับดวงนะคะ วันเกิดของชาวกุมภ์แล้วก็ชาวสองหน้าไพ่สลับข้างกันได้เนาะ ค่ะวันนี้ขอบคุณมากนะคะ ชาวกุมภ์ทุกท่านแล้วก็ทุกๆท่านเลยที่เข้ามารับชมช่องเมย์นะ ยังไงก็ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็เมย์ฝากอีกเรื่องหนึ่งนะคะ เมย์ฝากร้านหินของเมย์นะคะ เมย์ถอดออกมาให้ดูเลยนะ หินมงคลนะคะ เมย์ขายหินมงคลมา สาม ปีแล้วใน Instagram นะคะ ถ้าใครสนใจหินมงคลที่ช่วยส่งเสริมชีวิตพลังชีวิตด้านต่างๆ ก็ติดต่อมาได้เลยนะคะ ให้คำปรึกษาฟรีนะ เมย์เป็นคนให้คำปรึกษาเองเนาะ แล้วก็ถ้าใครสนใจเรื่องเสริมรักโดยตรงก็มีนะคะ มีหลายสถานะนะ อันนี้บอกเลยว่าถ้าคุณโสดนะคะ ก็มีเนี่ยนะคะ มีอความารีนแล้วก็ หิน moonstone ที่ช่วยให้เจอคู่แท้รักแท้ช่วยดึงดูด ช่วยเสริมเสน่หาแฟนได้แบบโดยเร็วนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณแบบมีแฟนแล้วคุณอยากจะให้ความสัมพันธ์ดีขึ้นก็แนะนำเป็น rose quartz นะคะ หินสีชมพูอะไรแบบนี้ ยังไงก็ลองปรึกษามาแล้วกันนะคะ ขึ้นไลน์ให้ตรงนี้นะ ค่ะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ